สะ กัดบ่วงกูจะขาดหมดเลย
ธนูว่าวกูดังดีบ่ ดังจนหนูบ่ลงบ่กัดบ่วง <laughs> มันดังแฮงโพดบ่
ดังอุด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 
ธนูว่าวกูมันดังแฮงโพด
ยังไม่ใส่ตู้เย็นตัว
มาถอนขนดิล่ะ กูบ่ถอนเด้อกู
มือไปแก่เฟือง
แก่เฟืองซะอีก
แก่เฟือง เขาอัดให้ ว่าแต่หน่อยสิน่าสิปล่อยมันเนาะ
มันบ่ตายเด้ อุ้ย มันบ่อันนี้เด้ ถือกูเคาะหัวมันไม่ค่อยตุย
โอ้ย เฮ้ย มันนี่กูพาหัวมัน
มันบ่นี่ มาก่อนว่าพ่องูฮ้อง งูฮ้อง งูฮ้องก็นะ บ่กล้าไล่เสือกว่าวไป งูแม่งูพองบ่กลัว งูหยังมึงเห็นแต่หนูดิ้น มันเป่าสินะ
ลูกน้อย
เออ
ถ้ามีเอาบ่เอาเด้ ตายต้องเอานะ
บ่ตายเด้ ตอนแรกบ่ตายเด้ พี่ บ่ตายเด้ พี่อ๋องบ่ตายเด้ อื้อ เบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งเอาครับ อุดมสมบูรณ์ปานใดครับ เถียงนาบ่าวโจ้นะครับ นี่ครับ โอ้ เสี่ยอ๋องมาจัดการให้ ของแท้ของเขาอีหลี ของแท้ ของแท้ มันเอิ้นหนูได้ครับ บ่ได้เอิ้นได้แต่ปลานะครับ เอิ้นได้ฮอดหนูครับ นี่ครับ เอ้ย แน่นอนของเขาอีหลีเว้ย ถิ่มไปเลยเด้อ สกปรกกูเด้อ กูบอกไว้ก่อน เนี่ยคือหล่นปูปลาหล่น
ตกก่อน มันเอง
แม่ลูกอ่อน
เอามาเฮ็ด มันก็เป็นคนเฮ็ดคือเก่า
เออ จังแฮง เอ้ย อันนี้รอบค่ำเนาะ รอบเช้ามันจะถืกบ่
เช้าบ่ฮู้นะ
บ่มั่นใจแม่นบ่
มันก็สิยังหั่นแม่น
ได้บ่โตสองโตรอบเช้าบ่
เออเนาะ
เออ จังแฮง
อีกตัวหนึ่งตัว ถือว่าหัน
โอ้ย ของอีหลีเลยวัน
ในกระเป๋าน่ะเก็บออกหมดเลย
เบิดแล้ว รอบเดียวนะครับ เถียงนาบ่าวโจ้นะครับ ถ้าผู้ใดสิใส่ก็มาขออนุญาตก่อนนะครับ <laughs> สั่นบ่ให้ใส่ครับ ต้องถือเหล้ามาก่อนนะครับ <laughs> เออ ถ้ามีเหล้าคุยกันได้ว่าซั่นเถาะ เออ เพราะหนูเถียงนาบ่าวโจ้มันหลายอีหลี เออ หาว่าขี้เขียวบ่แม่นนะ
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เด้ เลี้ยงบ้าบ่ หนูธรรมชาติ <laughs> มันหลายเองมัน โอเคครับ ครับ